ส่วนอีกหนึ่งโรคที่มากับช่วงฤดูฝนนะคะ นั่นก็คือโรคฉี่หนูค่ะ ทางด้านสคร.9 ก็ออกมาเตือนผู้ที่อยู่ในน้ำท่วมขัง ลุยเท้าด้วยน้ำเปล่าอาจจะเสี่ยงป่วยเป็นโรคฉี่หนูได้ค่ะ นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมา เปิดเผยว่าในช่วงนี้หลายจังหวัดของประเทศไทยเกิดฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังหากเดินลุยน้ำย่ำโคลนด้วยเท้าเปล่า อาจทำให้ติดโรคฉี่หนู อาจจะปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายได้ โดยโรคฉี่หนูนั้นมักแพร่ระบาดในช่วงฤดูฝน เกิดมาจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ อย่างเช่นหนู หมู วัว ควาย สุนัข แพะ และแกะ ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำ คลองต่างๆ และพื้นดินโคลนที่ชื้นแฉะ ซึ่งเชื้อจะมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นเดือนสามารถซึมเข้าสู่ร่างกายคนเราได้ทางบาดแผลหรือแม้กระทั่งรอยขีดข่วนรอยถลอก หรือเชื้ออาจจะชอนไชผ่านผิวหนังที่อ่อนนุ่มมาจากการแช่น้ำนานๆ หรืออาจจะปนเปื้อนมากับอาหารและน้ำดื่ม โดยในระยะแรกนั้นผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายกับโรคติดเชื้อทั่วไปค่ะ แต่จะสังเกตถึงความแตกต่างได้ก็คือหลังติดเชื้อไปแล้วประมาณ 2-10 วันผู้ที่ได้รับเชื้อจะเริ่มมีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะอย่างรุนแรง ปวดเมื่อยตามตัว โดยเฉพาะบริเวณน่องและโคนขา นอกนั้นจะมีอาการหนาวสั่น บางรายอาจจะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียและมีอาการตาแดงร่วมด้วย หากมีอาการดังกล่าวหลังจากที่ไปเดินลุยน้ำย่ำโคลน หรือแช่น้ำเป็นระยะเวลานานๆ ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็ว และแจ้งประวัติการเดินลุยน้ำย่ำโคลนให้แพทย์ทราบห้ามซื้อยามาทานเองเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้อาการรุนแรงอย่างเช่นตับไตวายได้ ซึ่งข้อมูลการเสียชีวิตจากโรคฉี่หนูที่ผ่านมา พบว่าส่วนใหญ่นั้นไปพบแพทย์ช้าค่ะ สำหรับสถานการณ์โรคไข้ฉี่หนูตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 2 กันยายนที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ป่วยแล้ว 98 ราย เสียชีวิต 2 ราย แยกเป็นรายจังหวัดดังนี้ จังหวัดนครราชสีมามีผู้ป่วยจากโรคฉี่หนู 36 ราย เสียชีวิต 1 ราย บุรีรัมย์มีผู้ป่วย 23 ราย สุรินทร์มีผู้ป่วย 20 ราย เสียชีวิต 1 ราย และชัยภูมิมีผู้ป่วย 19 ราย ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่นั้นมีอาชีพทำนา ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ กลุ่มอายุที่พบมากที่สุดคือกลุ่มอายุ 65 ปีขึ้นไป รองลงมาก็คือกลุ่มอายุ 55-64 ปี และ 45-64 ปีตามลำดับค่ะ ซึ่งคุณหมอก็ฝากเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง ให้ระมัดระวังโรคฉี่หนู โดยเฉพาะช่วงหลังน้ำลด ไม่ควรไปเดินลุยน้ำย่ำโคลนด้วยเท้าเปล่า หรือแช่น้ำเป็นเวลานาน ถ้าจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทหรือให้ใช้ถุงพลาสติกหุ้มเท้า สัญญาณของการป่วยโรคฉี่หนูก็คือจะมีไข้สูงฉับพลันหลังจากที่เราไปเดินลุยน้ำท่วมมาแล้วก็จะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะน่องหรือโคนขา ซึ่งโรคฉี่หนูพวกเราสามารถป้องกันกันได้นะคะอันดับแรกค่ะหลีกเลี่ยงการแช่น้ำเป็นเวลานานหรือเดินลุยน้ำย่ำโคลนด้วยเท้าเปล่าโดยเฉพาะท่านใดที่มีบาดแผลหรือแม้กระทั่งรอยขีดข่วนที่เท้าจะต้องระวังเป็นพิเศษ หากจำเป็นจะต้องเดินลุยน้ำควรสวมรองเท้าบูทหากมีบาดแผลควรปิดด้วยพลาสเตอร์กันน้ำและรีบทำความสะอาดบาดแผลและร่างกายหลังจากที่ไปลุยน้ำมา ล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ อาหารค้างมื้อควรเก็บในภาชนะที่ปิดมิดชิดและอุ่นให้เดือดก่อนที่จะนำมาทานหากจะต้องทำความสะอาดบ้านหลังจากที่น้ำลดควรสวมถุงมือและรองเท้าบูทเก็บขยะเก็บเศษอาหารในถังที่มีฝาปิดมิดชิดหรือทิ้งในถุงพลาสติกและมัดปากถุงให้แน่นเพื่อไม่ให้กลายเป็นแหล่งอาหารของหนู และถ้าหากท่านมีอาการไข้สูงร่วมกับปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะที่โคนน่องหรือโคนขา ให้ท่านรีบไปปรึกษาแพทย์โดยเร็วห้ามซื้อยามาทานเองเด็ดขาดค่ะ